เมื่อคุณอายุ ใกล้จะถึงเจ็ดสิบปีหรือว่าเกินสิบ เจ็ดสิบไปแล้ว คุณสามารถจะทำนายตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะมีอายุยืน มาก หรือว่ามีอายุยาวยืน มากหรือน้อยเนี่ยนะครับสามารถทำนายได้เลย โดยนะครับสังเกตสังเกตจาก ห้าหกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆคุยให้ฟังนะครับ สัญญาณต่างๆในร่างกายนะครับอันดับแรกนะครับคือความเร็วในการเดิน ถ้าคุณอายุ เจ็ดสิบหรือว่าเกือบเจ็ดสิบเข้าไปเนี่ย ในรุ่นดาวคราวเดียวกับพวกผมเนี่ย ความเร็วในการเดินของคุณเป็นยังไงบ้าง สม่ำเสมอไหมเดินแล้วเหนื่อยไหมบางคนเนี่ย เดินไปเนี่ย ขึ้นบันไดหรือว่าเดินไปกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ยบางคนเหนื่อยหอบ ไปวัดไปวาหรือว่าไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะไม่ได้กำลังขาไม่ได้ เมื่อกำลังขาไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่า อนาคตต่อไปเนี่ย กับเพื่อน อีกคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเดินกระฉับกระเฉงเดินตุ๊บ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 ไปนั่นโอ้สบายมากไม่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเดินได้สบายสบายเหมือนครั้งที่อายุสัก ห้าสิบหกสิบอะไรเนี่ยมันก็จะอ่อนแรงนิดๆหน่อยๆเนี่ยเนี่ยอายุเขาก็จะยืนยาวกว่าคุณแสดงว่ากำลังขาเนี่ยเขาดีมากนะครับอ่าอันนี้กำลังขาเนี่ยเป็นจะเป็นหลักนะครับการจะล้มไม่ล้มเนี่ย เพราะฉะนั้น กำลังขาเราจะทำยังไงให้มีกำลังขาดีๆนะครับ ก็จะต้องมีการออกกำลังมันออกกำลังขาฟิตกำลังขาให้อ่าเพราะว่าตรงเนี้ยเป็น โครงสร้างที่ใหญ่ของร่างกายนะครับกระดูกที่ใหญ่ที่สุดก็คือกระดูกที่อยู่ตรงตรงขา นะครับ อันต่อมา อ่าความความความไอ การการบีบ การบีบมือของคุณเนี่ย นะครับ แรงบีบมือเขาเรียกแรงบีบมือถ้าคุณมีแรงบีบมือเนี่ยที่ว่าแบบ แน่นๆเวลาจับมือเวลาจับอะไรก็ช่างเถอะแรงบีบมือคุณของคุณยังมีแรงบีบบีบได้ดีอยู่ก็แสดงว่าโอเคอยู่นะครับแขนของคุณ ก็มีประสิทธิภาพได้ดี ผมไปเจอเพื่อนหลายๆคน เวลาไปงานก็ดีนะครับไม่สามารถเปิดน้ำกินได้ เปิดบิดขวดน้ำน่ะเปิดไม่ได้โอ้โหแสดงว่า ร่างกาย กำลังแขนเขาไม่ดีแล้วกำลังมือแรงบีบมือนี่ไม่ดี เมื่อแรงบีบมือไม่ดีเนี่ยคุณจะอายุยืนยาวได้ยังไง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาอะไรมา อ่าลูกไอ้ไอ้มันจะมีที่ออกกำลังมือเนี่ยมีไม่มีขายจะเป็นลูกเทนนิสก็ได้จะเป็นแบบที่บีบ บีบแบบแบบเบรกรถนี่ก็มีมันมีหลายอย่างนะครับเนี่ยก็พยายาม ให้มันแข็งแรงนะครับ ก็ อีกอันนึงลองลองดู คุณลองยืนขาเดียวดูสิคุณได้ไหมสิบวินาที ลองฝึกดิ ยืนขาเดียวยืนขาเดียวยกขาขึ้นข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเนี่ย โดยไม่ต้องเกาะอะไรนะครับไม่ต้องเกาะจับอะไรเลย ก็นับหนึ่งถึงสิบ สิบวินาทีว่าได้ไหม อ่าถ้าไม่ได้คุณก็ต้องฝึก นะครับฝึกเพราะว่าพวกนี้มันจะฝึกพวกสมองด้วยด้วยการทรงตัวด้วยอะไรด้วยคุณเดินคุณไปนั่นไปนี่คุณจะไม่เซไม่ล้มนะครับ อันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยคุณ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 ต้องดูด้วยเอ่อเกี่ยวกับว่าการ การฝึกการลองลองดูว่าประสิทธิภาพของคุณแค่ไหน นะครับต่อมาก็คือการนอน การนอนอะอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องนอนให้หลับสนิท นะครับนอนให้เพียงพออย่างน้อยๆ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็ต้องนอนให้ได้ บางคนนอนไม่หลับนอนแต่หัวค่ำ ตีหนึ่งตีสองตีสามตื่นแล้ว เข้าเข้าออกออกห้องน้ำลุกไปลุกมานั่นแหละ นอนไม่หลับใครทำอะไรตอนคืนได้ยินหมดอ่าเนี่ยคุณจะสุขภาพดีได้ยังไงอายุจะยืนได้ยังไงเพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกฝึกการนอน นอนให้หลับสนิท นะครับ อ่าอีกอันหนึ่งคือการกิน กินอายุขนาดนี้แล้วนะครับมันจะต้องหาของที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะครับกินอาหารให้ครบกินอาหารให้เพียงพอสำหรับร่างกาย ก็อย่าไปกินของแปรรูปมากนักก็ให้กินอาหารชั้นเดียวนะครับ อาหารชั้นเดียวก็คงจะเข้าใจกันอยู่นะครับเนาะอ่าและเรื่องการกินสุขภาพการกินอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอีกอันหนึ่งคือความเครียด ความเครียดนี่สำคัญมาก บางคนพะวงเครียดก็ยกตัวอย่างเช่นเอ๊ะ บางคนติดลูกติดหลาน อ่าหลานจะกินจะอยู่จะไปโรงเรียนยังไงเออไปนั่นไปนี่ก็ไม่ได้อยู่กับหลานไปส่งลูกส่งหลานเออมันจะกินจะอยู่มันจะนอนมันไม่สบายจะทำไงก็เครียดอยู่นั่นน่ะเครียดทั้งวันทั้งวันความเครียดเครียดสะสมก็ทำให้อ่าระบบในร่างกายของเราเนี่ย ตั้งแต่การกินการอยู่การเผาผลาญอาหารพวกเลือดลมอะไรต่างๆนั้นมันไปหมดแล้วครับถ้าเครียดเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าเครียด นะครับก็ให้ฝึกฝึกไว้อย่าเครียดก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ก็นั่งสมาธินั่งอะไร ทำจิตใจ ให้ให้สบายสบายพักผ่อนในยาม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 แก่ไอยามไอ้บั้นปลายชีวิตนะครับอีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ สังคม นะครับ การการ ความสัมพันธ์ในสังคมเนี่ย เราอย่าเลิก นะครับเพื่อนก็ต้องไปบ้าง วัดก็ต้องเข้าบ้าง ในชุมชนนะครับอ่ามันก็จะได้รู้จักกันหัวเราะกันเที่ยวกันกินข้าวกินปลาด้วยกันอะไรด้วยกันเงี้ยอ่าบางคนนี่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวนี่จะเหงานะครับจะเหงาแล้วก็จะคิดมากงูงี้งี้โอ้ยอีกไม่นานนะเดี๋ยวก็เกิดการเจ็บป่วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไปเร็วนะครับเนี่ยพวกนี้ด้วยนะก็สรุปง่ายๆนะครับสรุปง่ายๆก็มีอยู่ ก็ไม่กี่อย่างนะครับก็ไม่ไม่กี่อย่างก็อัน อันดับแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเดินนะนะเดิน การเดินเดินให้เข้มแข็ง แรงบีบมือต้องดี นะครับลองยกขาข้างเดียวดูซิว่าสักสิบวิจะได้ไหมนอนให้เพียงพอ กินให้กินให้ถูกสุขลักษณะ นะครับ ลดความเครียดให้น้อยลงนะครับแล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนกับฝูงไปมีความสัมพันธ์ในสังคมนะครับจะเข้าวัดเข้าวาหรือว่าใครมีกิจกรรมมีกลุ่มมีอะไรก็เข้าไปที่เราเข้าไปแล้วก็เราสบายใจ นะครับฝากไว้แค่นี้ครับผมว่าถ้าเกิดใครปฏิบัติตามนี้เรื่อยๆนะครับผมว่าชีวิตเนี่ย ร้อยน่าจะถึงอยู่นะครับ สวัสดีครับ